สวัสดีครับผมสวัสดีฮะสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณยายเอามะม่วงมาป้อนคุณยายนะฮะ คุณยายชื่อคุณยายบัวลอยนั่นเองนะฮะ เอามะม่วงมาป้อนคุณยาย คุณยายกินมะม่วงเปล่า สงสัยคุณยายมือไม่ถึงนะ เลยต้องขออนุญาตโยนให้คุณยาย มาป้อนมะม่วงให้คุณยายกันครับ ร่วงร่วง คุณยายบอกอร่อยเลยอร่อยมากเลย อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาเยี่ยมคุณยายใหม่วันหลังนะครับเอามะม่วงมาให้ เอากล้วยมาให้ด้วย เราชมนะฮะเราชมบรรยากาศ วันนี้ยายโป๊วันนี้ยายโป๊ <laughs> เดี๋ยวยายจะแต่งตัวนะสักครู่ประมาณ10 โมง 10 โมงคุณยายบัวลอยแต่งตัวออกเดินทางโหออกเดินทางเร็วจังเลยอะ10 โมง เดี๋ยวคุณยายเดินไปถึงช้าหรือเปล่านะ ขอบคุณของขวัญครับผมพี่เจนนี่นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะพี่เจนนี่ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะไปอีเวนท์ที่ลานแสดงนะฮะ ยายไม่อาบน้ำนะเนี่ย <laughs> พี่รัตดาขอบคุณกุหลาบที่สวยครับ เอามาแต่งตัวเดี๋ยวไปเจอพี่เฮียยอดทองใช่ ไปเจอกันนะช้างก็ได้เจอกันนะเขามีความสุขนะฮะ มีความสุขได้ไปเจอเพื่อนได้ไปเจอคนโน้นคนนี้ บางทีก็สังเกตคุณยายนะบางทีก็ คุณยายมารอที่ปากประตูแล้ว แต่ไม่ได้ไปนะแต่ไม่ได้ไป ว้าวว้าวโดนรับเชิญเหรอใช่ครับผมพี่เจนนี่ โดนรับเชิญวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญก็มาเลี้ยงอาหารคุณยายแล้วก็เพื่อนๆนะเด็กๆในลานแสดง เลี้ยงข้าวควานช้างด้วยนะฮะ